CST TOUR ทัวร์ทุกที่ที่อยากไป ฉันอาจจะไม่ได้แวะทุกแบรนด์แต่ฉันแวะสาวทุกคน
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
ไปจ้าตะกล้อง มา อ่ะตรงนี้นะคะเรามาอยู่สถานที่สำคัญแล้ว นั่นก็คือบาโวเป็นไงสำเนียงฉันดีไหมคะ นี่นะคะเรามาอยู่งานของ Honda นะคะ เห็นด้านหลังไหม AT AT อะไรคะ Mega Fest โอ้งานใหญ่งานจัดเต็มของ Honda นั่นเอง เป็นดุจดังศูนย์รวมแบบกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นของแต่ง แบรนด์ยาง หรือว่าชุดต่างๆ อะไรที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อะคุณ มันมาที่นี่ มันคือส่วนรวม ที่นี่มีถึง 70 ร้านค้ามากกว่าด้วยเผลอๆปังไม่ไหว ปังกว่าร้านคืออะไรคะ ปังกว่าร้านคือคนค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ วันนี้คนมาเป็นพัน วันนี้นะเดี๋ยวแอดมินพาไปทัวร์งาน ข้างหลังที่เห็นเวทีใหญ่ๆนี้ นักร้องนะคะเจฟอย่างเงี้ยโอ้ย ที่มันดาวอย่างเงี้ยโอ้ยเยอะไปหมด ไปค่ะ ไปดูงานกันเลย ไป มาเริ่มที่โซนแรกเลย เป็นโซนของ Honda เอาเจ้าภาพก่อน ตอนนี้นะคะ มีทดลองขับด้วย แล้วด้านหลังก็ยังเป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างหลายอุ้ยเห็นพูดพริตตี้สวยว่ะ เอางี้ เดินไปดู สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น พาไปดูดีกว่า ไปเลย เอาว้าวเลย ไม่รู้นะคะว่าพริตตี้ของบูธไหน จะบอกเลยว่าสนใจแอด ขาวๆอย่างนี้ เซ็กซี่จ้า ไม่เน้นเราบอกเลยนะคะ ว่างานนี้เราไม่ได้มาเน้นดูร้านนะคะ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ผ่านไปผ่านมาเพราะจริงๆเราอยากให้ทุกคนโฟกัสยางเราอย่างเดียว นอกนั้นเราให้มาเชยชมความสวยของพริตตี้ความขาว มันถูกใจอ่ะมันถูกใจโอ้ยดูก่อนดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวผมจะไปขอเขาว้าว ขาวโบ ถามว่าพริตตี้เหรอที่ขาวเปล่าจ้าบ่จ้าอุ้ย ขยับเข้ามาจ้าเดี๋ยวรอก่อนรอคิวก่อนนะคะ ได้คิวยังคะคนสวยมีคิวไหมฮะ มาคิวมาแล้วค่ะเชิญค่ะตากล้องเข้าไปเลย มาอีกบูธแล้วจ้า บูธนี้บอกเลยว่าสายคาร์บอนห้ามพลาดสายแต่งห้ามพลาดถามว่าแบรนด์อะไร นั่นสิแบรนด์อะไร ไม่รู้ค่ะ เน้นผู้หญิงนะคะ มากับแอดมินเมย์ยังไงก็ต้องเน้นสาวๆ สวยๆอุ้ยตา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 ยอุ้ยตาโอ้ตาบอด ตาบอดไปหมด
จ้าซะเหลือเกิน
ความสวยนี่มันกระจายอะไรอย่างงี้เอาไปคุณแม่ขอถ่ายสาวๆ คุณมันไม่ใช่แค่ร้านที่มีแต่ไฟเบอร์รถแต่งอย่างเดียวข้างๆเฮ้ย ยังไม่ได้ไปไหนโอ้ขออนุญาตเปิดใหม่ คนนี้ไม่เคยพลาดสักงาน
สวัสดีครับ
คุณอ้นสวัสดี
สวัสดีครับ
จำได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกรักแบรนด์ CST นั่นเอง มาทำอะไร
ดีครับไม่ขี่มาเที่ยวไงก็มาดูงานหน่อยมาเที่ยวดูงาน
ไม่เห็นแวะไปเลยอ่ะ
ก็เนี่ยเพิ่งจะเริ่มเดินเพราะว่าเพิ่งทานอาหารเพิ่งมาถึงได้ครับ
อ๋อเพิ่งถึง พี่อ้นไม่กวน
ได้ครับ ไม่กลัวเวลาเหมือนกันครับได้ครับขอให้สนุกครับผมัได้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากคร บขอบคุณครับจอยครับ คุณพี่สุดที่รักฉันไปนู่นแล้ว เรามีพี่คนหนึ่งที่สนิทมากซึ่งตากล้องวิ่งให้ทันนะคะวิ่งให้ทัน รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดข่าวโบ๊ะตรงดีอย่างนี้ เอาใครอีกดีมันสวยไปหมดมันละลานตาไปหมดหูฝั่งนู้นแบบโอ้โหแม่จะโว้ย มันได้ทุกร้านไงคือจะให้แวะทุกร้าน70กว่าร้านคงจะไม่ไหวอ่ะแต่ถ้ามาอย่างเงี้ยแอสสู้ ตายแอดบอกแล้ว หายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยหายเหนื่อยโดยฉับพลัน จะไปถึงโซน CST หรือเปล่าล่ะนี่แวะแม่งทุกปั๊มจริงๆ อ่ะ เอาแค่นี้เอาอย่างนี้ดีกว่า คือฝั่งเนี้ยมันเยอะเอาแค่นี้เอาพอหอมปากหอมคอเพราะมันยังเหลืออีก 3-4 โซนไม่งั้นน่ะคลิปนี้เป็นชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราว้าไปอีกโซนนึงเลยแล้วกันไป อ่ะเดินมาตั้งนานไม่ได้ไปไกลไหนกลับมาที่หน้างานนะจ๊ะหน้างานตรงนี้เห็นมองทะลุไปเห็นไฟไหมนั่นคือเวทีมีคอนเสิร์ตศิลปินมากมายบอกเลยนะมางานเนี้ย นักร้องในดวงใจผมมาทั้งนั้นเจฟอย่างเงี้ยชิแมนดาวอย่างเงี้ย เพลงวัยรุ่น โคตรเท่โคตรดีขอบคุณนะคะที่จัดงานอย่างนี้มาให้ไม่รู้ว่าจัดมาให้ลูกค้าหรือเปล่าหรือยังไงเขาก็คงให้ลูกค้าแหละแต่แอดชอบ คุณคิดว่า Honda มีแค่นี้หรอไม่ค่ะเทรถมาแล้วเวทีมาแล้วกิจกรรมของเขาเองก็มีไม่ว่าจะเป็นการประกวดรถนะอันที่หนึ่งอันที่สองนะคะมีกาชปอง แล้วก็อันที่สามถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นกิจกรรมกองกลางด้วยมีประกวดพริตตี้อีกอะโอ้โหสุดเอางี้เอากิจกรรมที่ง่ายที่สุดใกล้ที่สุดหันไปข้างหลังค่ะแล้วก็ค่ะเดินตามมาค่ะ กาชปอง เป็นกิจกรรมที่ เรามาลุ้นรับหมุนทีนี้เขาก็มีกติกาอะไรก็ ต้องไปส่อง เรารู้เลยว่าเราของกองกลางเราก็มาอยู่นี่เหมือนกัน แล้วก็มีกิจกรรมปีนเขาด้วยนะคุณดูไกลๆอย่างสวยงามเราไม่ใกล้มากนะคะมีกิจกรรมปีนเขา ขอโทษนะ ผมบอกเลยว่าคุณแน่มากคุณจัดไปแม่งสุดจริงๆผมเชื่อว่า ปีหน้าคนต้องเยอะกว่านี้แต่นี่ก็เยอะนะคะนี่ก็แน่นมากนะ ที่แบบเดินแบบโล่งๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะผมเลือกที่จะไม่เดินไปข้างหน้าเวทีเพราะหน้าเวทีโคตรเยอะเราไปดูโซนมอไซค์กันดีกว่ารถแข่งประกวดเพราะบอกเลยว่างานนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ร้านค้ามีรถเข้าประกวดด้วย บอกเลยงานเนี้ยเที่ยงวันยันเที่ยงคืนผมบอกเลยว่า คุณถ้าเดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดคลิปนี้อาจจะยาวเป็นชั่วโมงเลยเอาไปดูกันหน่อย เราอาจจะต้องแบบวาบวาบนะขอโทษด้วยทุกแบรนด์จริงๆอาจจะไม่ได้ถ่ายครบเนาะอ่ะไปจ้ะ ถามหน่อยแบรนด์อะไรจ๊ะมาจากแบรนด์อะไรวันนี้
Touratech และ Cardo System Thailand
เป็นไงจ๊ะ
เป็น accessory เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยก็มีหลายอย่างค่ะ วันนี้เราก็ไม่ได้มาเน้นขาย เรามาเน้นประชาสัมพันธ์ให้กับสาวสองล้อได้รู้จักมากขึ้นแล้วก็เพื่อนๆ
คุณยังต้องให้คนอื่นรู้จักคุณอีกเหรอ
ใช่แล้ว ไม่รู้จักหนูรู้จักแบรนด์
อุ้ยคุณแบรนด์คุ
ทำไมนะ เฮ้ยจริงเหรอ
ณมันดังกันไปแล้ว
ก็เพื่อมีคนใหม่ๆเพิ่งเข้าวงการไง
ไอ้เห็นปะเนี่ย
อะไร <laughs> ไม่ใครรีวิว
เอาละ เดี๋ยวลูกเพจฉันอะเริ่มอยากจับคู่ให้ฉันจ้างนางคนนี้ละ
อ่ะ
นางคนสวยคนนี้ละ
ไอ้
เนี่ย
เอาดีๆดิ
เอาดีๆแหละงานหน้าเจอกันนะหน่อยอ่ะ
ไอ้มึงดูการสัมภาษณ์ด้วย
เป็นไงเป็นไง
อันนี้เราต้องไปดูที่ช่องไหนอ่ะ
เราต้องมาดูที่เพจ CST MOTO THAILAND เห็นไหม
ดังเลยทีเดียวเลยทีนี้ก็ถ่ายแบบสร้าง
ไฮไลท์ต้องมาแล้วเห็นไหม
ไหนๆก็คือขออนุญาตมอบให้กับทีมงานหนึ่งใบแล้วกัน
อ๋อ ได้เลยโอ้โหเห็นไหม
Aero System Thailand ฝากด้วยนะคะ
ไปจ้าตะกล้อง
แล้วเราจะทำยังไง
มา เป็นกูก็จ้างกูบอกเลยถามจริงนี่ค่าแรงเท่าไหร่คะ
250ค่ะ
โอ้ตายแล้วจ้างเลยได้ล้านขอบคุณค่ะไม่รบกวนแล้วค่ะขอบคุณครับไปจ้า โอ้ น่ารักอ่ะแอดบอกเลยว่าน่ารักอ่ะ แต่ฉันบอกแล้วฉันอาจจะไม่ได้แวะทุกแบรนด์แต่ฉันแวะสาวทุกคน คงคอนเซ็ปต์ ตรงนี้จะเป็นโซนมอเตอร์ไซค์อันนี้ให้ดูอัดให้ดูแบบย่อยๆก่อนละกันคุณดูค่ะแล้วกล้องแพนไปค่ะ มีไซส์ใหญ่มาเยอะอยู่นะสกูตเตอร์ ฟอร์ซ่าเยอะ ADV เราว่า350เยอะ105 106ก็เยอะนะแต่เพราะว่า ADV กับ Forza เยอะ ADV ตัว350เยอะอยู่ โอ้ยตายละฉันลืม ฉันไม่แวะหาญาติพี่น้องดิฉันนิดนึงนะคะแบรนด์นี้ฉันไม่แวะไม่ได้นะคะเป็นแบรนด์ Dinoco เจอทุกงานและเขาก็ไม่เคยว่างสักงานแต่ดิฉันก็ยังจะแวะมาหาเขานะคะ ว้าวพี่เปรมไปว่างอ่ะพี่เปรมกำลังคุยธุระอยู่อ่ะแวะมาว้าวพี่ตีให้ดูเบื้องหลังให้ดูเบื้องหลังว้าอุ้ยอุตส่าห์จะเก็บหลังๆเห็นซะงั้น สวัสดีค่ะคนสวยอยากถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ พิตตี้ว่างไหมจ๊ะ ตาแล้วอุ้ย บอกแล้วที่ร้านว่าสวยแล้วพิตตี้สวย คุณค่ะ โอ้ยมันขาวไปหมดเลยไฟแหละแสงไฟมันดีเกินไปนะบอกแล้วว่าตอนนี้ มีคนก่อกวนค่ะ ผมไปหาคุณ ทำไมคุณมัวแต่นั่งขายของ
เอ้า
คุณทิ้งผม
ผมไปหาคุณคุณยังขายยางเลย
ผมอะ ไปยืนขายกล่องให้คุณอะในคลิป
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมไปยืนใช่ว่าคุณนั่งขายของอยู่ผมยืนหน้าร้านคุณบอกขาย
จริงเหรออ๋อไม่คุณขายน็อตก่อนดีกว่า ขายน็อตก่อน
น็อต
ขายน็อตก่อน
บอกเลยว่าคลิปเนี้ยผมอะไม่เน้นร้านค้า
สอบถาม ครับเน้นอะไรครับเน้นทำให้ผมอับอาย
ไม่เน้นแสงมันสวยมันสว่างวาบ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับ
อ่ะครับ
ที่รักผมเองครับ น้องเกล
ไปละไม่อยากอยู่ละ
จริงป่ะคะ
ได้ไหมครับต้องขออนุญาตราชาน็อตก่อน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ฉันเบื่อคุณเปรมจริงๆเลยค่ะคุณเปรมเขา
ทำไมคุณมีหลายกล้องจังวะ
ผม รวยอะทำไม ไม่ได้รวยของตัวเองด้วยนะกล้องชาวบ้าน
อยากไปถ่ายให้ผม
ผมก็ขโมยกล้องชาวบ้านมาก็ไม่ใช่กล้องผมอะ
ผมเป็นพริตตี้น่ารักสองคนนะ
แน่นอนแน่นอนแต่
ตังเมไปไหนล่ะครับขอมือขอร้องดิ
เขาจะรู้
วายเขา
เอาไหว้เขา เนี่ยมากลับมาที่ราชาน็อตของดิฉันต่อนะคะ เอาพี่ บอกแล้วว่าคลิปเนี้ย ไม่ได้เน้นร้าน น็อตขาย
เจ็บตามากค่ะน็อตเจ็บตา เดี๋ยวแล้วใครใช้พิตตี้
ตายแล้วราชาน็อต ราชาน็อต คุณใช้พิตตี้
แข็งแรงมากอ่ะ
ใช้แรงงานคุณ
แข็งแรงมาก
พิตตี้แข็งแรงขนาดนี้น็อตจะแข็งแรงขนาดไหน มาหน่อยมาใกล้ๆหน่อย
มาอีกสักลังก็ยังไหว
พิตตี้แข็งแรงขนาดนี้ น็อตราชาน็อตก็แข็งแรงเช่นกัน งานดีน้องงานดี ตาถึงคนเลือกอะตาถึง เป็นผมมาผมซื้อตั้งแต่ได้ยินเสียงน้องเขาแล้วมาว่ะใส่ถุง ไปแล้วไม่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะกวนชาวบ้านต่อมึงครับ เหนื่อยหน่อยนะคะที่ต้องเจอแบรนด์ดิฉัน
คะทำไมคะ
สาวๆสวยๆถามว่ามาขายแบรนด์ไหมไม่ค่ะมาขายพริตตี้นะคะ
มาขายค่ะ
เอ้ยอย่าสิจริงๆเจ้าของแบรนด์นี้เขากำหมัดอยู่หลังกล้องนะคะเพราะว่าดิฉันไม่ขายแบรนด์เขานะคะดิฉันมาถ่ายพริตตี้เขาค่าตัวพริตตี้เขาดิฉันก็ไม่ได้จ่ายค่ะเดี๋ยวดิฉันมาค่ะก็เอ้ยขอโทษนะคะ
อะไรเอ่ย
ร้านอะไรเหรอคะ
ดูอยู่ตรงนี้ค่ะชื่ออยู่ตรงนี้
มัน ตรงไหนนะคะโอ้ตายแล้วโอ้ตาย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 
ชื่ออยู่ตรงนี้
ตาย เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าเจ้าของแบรนด์กำหมัดสิ่งที่เขาทำคือเขาเอาของเขาขายด้วยกันพริตตี้ถึงเลยค่ะเก่งมากฉันชอบเขาชอบค่ะ ฝากวับสุดท้ายเลยร้านชื่ออะไร
ซุปเปอร์แรงลี
ก็
ไปกดไลค์เพจกันได้นะคะเรามี TikTok ด้วยนะ
ไอ จะเจอพี่ๆสาวๆสวยๆอย่างนี้ไหมคะ
อาจจะเจอกันงานหน้านะ
ไอ เป็นไงล่ะบอกแล้วพริตตี้ที่เนี่ยไม่ปกติสักคนตั้งแต่หัวถนนยันท้ายถนนนะไม่มีใครปกติเลยโอเคฮะไม่รบกวนเดี๋ยวจะแอบไปส่ง
ได้เลย
โอเคฮะขอบคุณค่ะ เรื่อยๆอุ้ยจริงๆอ่ะบูธเนี้ยบูธแรกๆฉันอยากแวะเดี๋ยวส่งสายตาก่อนส่งสายตาก่อนว่าเขาให้เราแวะได้ไหม ไอ้ มันช้ามันน่ารักอ่ะก็เข้าหน่อยดีกว่าถามว่ามาขายแบรนด์เขาเหรอไม่มาขายพิตตี้เอ้ยน่ารักอันนี้ค่ะโอ้ย คุณอา มือนิ่มมากโทษที ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อขนมปังค่ะ
โอ้ใจหายไปแล้วมาแบรนด์อะไรจ๊ะ
Nexter ค่ะผ้าเบรก Nexter
ในที่สุดนะคะ ดิฉันก็ได้ถึงบูธตัวเอง บูธก่อนหน้านี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ ที่ดิฉันเดินอย่างรวดเร็วเพราะดิฉันปวดขามากนะคะพิตตี้ดิฉันก็ทำงานอย่างหนักหน่วงนะคะ ดิฉันอาจจะต้องขอจบบูธที่บูธตัวเองนะเท่านี้นะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ บูธดิฉันวันนี้ เสียทีนะคะขายยางนะคะแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักคนที่ดูอยู่ก็ต้องรู้ว่าดิฉันคือใครดิฉันคือ แอดมินแม่ค่ะ ทั้งวันเพิ่งจะได้แหกปากหรือเปล่าไม่ค่ะแหกปากตั้งแต่เช้าแล้ว วันนี้นะคะ เราเอายางมาโชว์ทุกรุ่นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น ทุกคนคะเบื่อหรือยังกับเกมหมุนไข่ วันนี้เราขอนำเสนอเกมใหม่ล่าสุดของแบรนด์ CST ค่ะปาบอลค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันบอกเลยว่า คนที่เล่นบูธฉันสามารถกลับไปด่าฉันได้ทุกคน งานหน้าอาจจะต้องตามล่าหาดิฉันนะคะ เพื่อล้างแค้นไม่ได้อยากได้ของ ซึ่งเกมนี้ดิฉันผลิตเองโดยมือดิฉันนะเดินมาค่ะ เดินมาใกล้ๆไกลๆเขาอาจจะยังยุ่งๆกันอยู่ว้าวพี่ปังค่ะว่างยังคะเห็นไหม ถ้าไม่เรียกพริตตี้ดิฉันไม่มา สาวสวยประจำฉันก็ยืนไม่ถูกเลยโอเค ไม่ใช่ดิฉันจริงๆดิฉันไม่ได้นะรองเท้าสูงกันสูงกันเกินไปโอ้โหตายแล้ว มันเป็นตำแหน่งแต่จริง ๆ ก็ดีนะการเกิดมาเป็นคนตัวเล็กอะมันดี นะอะหน้าเดิมๆสวยๆเหมือนเดิมโอ้โหคุยกันต้องขอเยบนิดนึง อ่ะพี่ปังพี่ปังคนเดียวคนเดิมของหนู แนะนำตัวเองหน่อยสิเป็นใครมาจากไหนวันนี้มาทำอะไรที่นี่
สวัสดีค่ะ ชื่อมะปางนะคะ ก็เป็นพริตตี้ให้กับประจำบูธของ CST ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกระต่ายค่ะ เป็นพริตตี้ประจำให้กับบูธ CST ค่ะ ก็หน้าใหม่วันนี้
หน้าใหม่แต่สวยนะ
ใช่หน้าใหม่
แจ่มมากเลยวันนี้
ก็คือเหมือนบูธนี้มันเกิดขึ้นมาเพื่อคู่กับเรา เพราะว่าคนสวยๆก็ต้องคู่กับคนสวยๆ
แล้วจะไม่ให้ผมจ้างพวกเขา คุณคะต้องจ้างเพราะเขาอวยเราเก่งค่ะ จะบอกว่าวันนี้กิจกรรมสนุกไหม
สนุกมากกิจกรรมของเรานี่เห็นไหมข้างหลังยังคึกคืนอยู่เลยขนาดนี้จะ3 ทุ่มแล้วนะก็คือมีคนทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะง่ายมากๆเข้ามากดไลค์กดแชร์แฟนเพจ
เรื่อยๆ
Facebook มีหลายช่องทางเลยให้ติดตามแล้วก็มาเล่นเกมได้มีของรางวัลแจกเยอะมาก
คิดว่าเกมที่เราคิดมารอบใหม่เนี่ยลูกค้าด่าเราเยอะไหมคะตั้งแต่เช้าก็หลายอยู่
ก็มีบ้างค่ะ
บอกเลยนะคะเกมนี้ไม่ได้ผลิตมาเพื่อเอาของค่ะ
<laughs>
เน้นเหมือนแบบแกล้งลูกค้าทางอ้อม
ใช่
สาแก่ใจ เห็นไหมดิฉันจ้างเขาสองคนมาดิฉันไม่ต้องแหกปากอะไรมากเพราะว่าเอาขายกันได้ร่วมสนุกกันได้เอางี้ดีกว่า อยากติดตาม
อยากติดตาม
อยากดูช่องทางอาจจะต้องให้มาฝากช่องทางหน่อยแล้วก็กระต่ายน่ารักเห็นไหมสาวใหม่ๆก็น่ารักก็อย่างเงี้ยละเก่าก็ยังน่ารักสวยใสเหมือนเดิมขายช่องทางตัวเองหน่อยอ่ะไม่ค่ะไม่ได้
ค่ะ ช่องทางตัวเองหรือว่าช่องทางของ CST
เอาตัวเองก็พอ
เอาตัวเองก่อนโอเคได้ช่องทางตัวเองนะคะไปติดตามได้ที่ IG m.p.prang ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยจ้า เอาอีกคนนึงละเขาสวย
ค่ะสำหรับกระต่ายนะคะ ติดตามได้ที่ Instagram ค่ะ kett_ ล่างค่ะ แล้วก็ KSR ค่ะ
และอีกหนึ่งติดตามค่ะอีกหนึ่งติดตาม CST MOTO THAILAND ค่ะ
อ่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ
เนี่ย พูดอะไรล่ะพิตตี้ฉันขายของไปหมดแล้วฉะนั้นดิฉันมีหน้าที่แค่จบค่ะดิฉันมีหน้าที่แค่จบคลิปเท่านั้นนะคะก็ใครอยากเจอสาวสวย แบบนี้หรือแบบนี้อ่ะก็สามารถติดตามได้นะคะในช่องทาง Facebook นะคะ CST MOTO THAILAND นะคะหรือว่าดูได้ที่รายการ CST Tour ทัวร์ทุกที่ที่อยากไป เอาไว้เจอกันใหม่เนาะบอกมือ bye bye หน่อยคนสวยโอ้โห เจอกันงานหน้านะจ๊ะทุกคน
ขอให้เธอนั้นได้อยู่เคียงกันตลอดไปถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธอ อยู่เหมือนเดิม